สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาอยู่ที่งาน Colorful at Paradise Park ศรีนครินทร์นะคะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อประมาณ เกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ พอดีนะเพิ่งมาถึงงาน ก็เลย พาทุกคนมาดูกัน ว้าวดูฝั่งนี้ค่ะ
ไม้ที่นำมาประกวดวันนี้นะคะ เราส่งคืนให้ทุกท่านในเวลาสองโมงเย็นนะคะทยอยมารับไม้ที่นำมาประกวดนะคะ ได้ตอนสี่โมงเย็นค่ะหลังสี่โมงนะคะ ไม้สำหรับผู้ชนะที่ได้รางวัลนะคะรบกวนมารับไม้ของท่านหลังจากห้าโมงเย็นนะคะ เราจะมีการประกาศผลและถ่ายรูปก่อนค่ะ ประกาศอีกครั้งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่นำไม้มาประกวดวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชนะรางวัลใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถมารับไม้ประกวดกลับไปได้ตั้งแต่หนึ่งโมงเย็นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชนะ รางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น First Award นะคะ สามารถมารับได้หลังจากห้าโมงเย็นค่ะเป็นต้นไป เราจะนำไม้ของท่านมาถ่ายรูปลงในหนังสือเอามาเล่นกันในงานต่อค่ะ เราเป็นทีมงานคุณภาพนะคะช่างกล้องนะคะถ่ายรูปไม้ของท่านค่ะ และไม้ทั้งหมดวันนี้เราจะถ่ายรูปนะคะ บางส่วนค่ะ ลงในหนังสือด้วยและทางเพจของ Colorful Cactus Succulent ด้วยค่ะ วันนี้
บรรยากาศในงานค่ะ
ไม้ของท่านสวยปังจริง
คนก็เริ่มทยอยทยอยกันมาแล้วนะคะ
นำมาวางได้ ทางนี้ทยอยมาวางนะคะติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วรบกวนเดินบอกทางด้านท้ายนิดนึงค่ะ
นะคะ งานมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ อีกหนึ่งวัน หรือวันนี้ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ รีบแวะมากันได้ค่ะ อืม นี่ สวนท่ามะกาค่ะ
อยู่ตรงนี้ แอล วี เบดี แตกออกมาได้ไงไม่รู้
อืม
ส่วนใหญ่
เราจะพยายามค่อยๆถ่ายช้าๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
รบกวนทุกท่านที่เดิน
อืม
ได้หมดแล้วครับ
เดี๋ยวออกทางนี้ใช่ไหม ซื้อขนมฝากเขาไว้
อืม
ของพี่ที่ล็อกมาอยู่แล้ว พี่ก็เลยไม่รีบ ร้านแปดสิบห้าแปดสิบหก
เป็นโล
ใครถึงที่เสื้อเสร็จแล้วสามารถเดินออกด้านซ้ายมือได้เลยนะคะเราต้อง ค่ะคิวมาเพราะว่าสะดวกการนะคะตอนนี้คือ ท่าน อยู่ ร้านหนูว่าเนี่ยแหละตอบ ถ้าพิษณุโลกอะจำได้ว่าส่งส่งบ่อย
อืม นี่ค่ะ ใครสนใจซีเปีย อันนี้ ออโรราค่ะ
บ้าน
ที่สามหนึ่ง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 ห้า
อ๋อนี่
อืม นี่ ไม้เมล็ดสวยๆก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ สนใจมาที่ร้านนี้เลย นะคะ หรือเข้าไปดูใน Facebook พี่เขาก็ได้ค่ะ
ไม่แพงหรอก มันคือตัดแล้วทิ้งให้ยางมัน
เมนูไม้เมล็ด
แห้งแล้วถึงค่อยปลูก
สวยๆทั้งนั้น อืม นี่ค่ะ
เออน้องเขาถามถึงไอ้ยูโทเปียเท่าไหร่มีราคาอะไรบ้าง
อ่ะ ให้ดูอีกทีนึง ร้านนี้เลยค่ะ เนาะ
อันไหนคือใส่ไซส์เล็ก
ไม้ใบค่ะ บอนสี กระถาง
นี่สิบสามคู่หมดเลยครับ
เท่าไหร่อะคะ
ห้าร้อยครับ เอาเอามือแหว่งไว้จับตรงหัวไว้จะได้นับอ๋อไม่คือ นับอย่างนี้ปกติเวลานับหย่อนครับแล้วก็ จะง่ายกว่า อันนี้เหรอครับ อันนี้มัน อ่า มันจะน้ำน้อยไปนิดนึง ครับ มันแดดเยอะครับ ครับ และสีก็จะเหมือนกันหมดเลยเพราะว่า ลองเลือกดูก่อนได้เลยครับเซรามิก handmade ครับผม <laughs> ใส่ต้นไม้สวยๆ โดยเฉพาะเลยครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ เพจนี้ชื่อร้านนะคะ อนออา สวนลุงแว่น ดูกันชัดๆนะ มีเท่าไหร่ให้เห็นราคากันเลยค่ะ สองหมื่นห้า อืม ส่วนนี้นะก็เคยไปบุกมาแล้วค่ะที่สวน อืม
ต้องไปหาช้อนขนมอ่ะ ของเรามีไหม
ไร้หนามค่ะ อืม
สวย ใช่ไรหนาม
ทีเล็ก กับทีลัก
ไรหนามเล็กเท่าไหร่คะ
อันนี้ทีลัก
อ๋อมีสี่พันกับห้าพัน
คริส อันนี้คริสไร้หนาม ใครสนใจไม้คริสมาได้นะคะ อันนี้สวนลุงแว่น จริงๆงานนี้เป็นงานอ่าเน้น แอล บี นะคะ แต่ก็จะมีไม้ หลากหลายสายพันธุ์กัน แต่ แอล บี ก็จะเยอะหน่อย ให้ชมบรรยากาศ อืม อันนี้ อืม ไล่ช็อป ทูพิกค่ะ อืมทูพิก ขอถ่ายหน่อยนะคะ อืม ใครสายยิมมาได้เลยนะคะ นี่ส่วนพี่บาสค่ะ นี่พี่บาส
ผมไม่รู้ว่าซ้ายใคร
พี่บาส
วันนี้นะคะมีเพื่อนๆมาร่วมงานหลากหลายคับคั่งกันมากๆค่ะทางด้านทางเข้างานด้านหน้านะคะเรามี
เทพโลคอ
แอปนะคะเช็คอินนะคะรบกวนช่วยสแกน
ค่ะเป็นไง
คิว อาร์ code กันด้วยนะคะเอาชนะและเพื่อนๆที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ
ที่ที่ไมโคร
หลากหลายมากๆนะคะทั้งเพื่อนๆที่เดินทางมาไกลจากทางภาคเหนือภาคใต้นะคะตะวันออกเฉียงใต้นะคะเยอะแยะมากมายนะคะเราต้องช่วยเหลือกันนะคะเช็คอินให้ด้วยนะคะยังเหมือนเดิมเรามี
อืม
hand gel นะคะแอลกอฮอล์ค่ะ ตามทางเข้างานนะคะทุกมุมนะคะเรามีให้เพื่อนๆนะคะสามารถกดใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ ทางรบกวนขอทาง ทางร้านค้าและเพื่อนๆที่มาร่วมงานนะคะรบกวนใส่แมสไม่ถอดแมสออกนะคะ ทางด้านพื้นเรามีลูกศรสีแดงเราแปะสติ๊กเกอร์ไว้นะคะรบกวนเดินตามลูกศรสีแดงนะคะเราไม่เดินย้อนศรกันค่ะ รบกวนทุกท่านเดิน
แล้วพวกนี้ขายได้เหรอ อ๋อไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อ ไอ้ที่ข้อแรกเหรอจำได้ไหม รวมไปกับของลูกค้าเลย อ๋อก็ไปหักออก แม่เป็นวงร้อยไหม ตัวแรก เป็นข้าวโพดไหม อ๋อข้าวโพดเฉยๆเนาะเหมือนข้าวโพด ร้อย ลายสวยดี ไฟยิ่งสวย
ต้องซื้อครับซื้อปุ๊บมีเลยครับ เอาเลย เอาห่วงมาให้ดู ได้ครับ สู้ๆนะครับพี่หนา
เอาไปใส่ไอ้เนี่ย ไอ้เดดีมเราอะ อันไหน
ภาพมันไม่ตรง
อืม
ใช่ไหม
อืม
ของแป้งการอาร์ต พิมพ์สี เป็นกล่องอาหารถุง มีกล่องเปิดมีกล่องถุงอะไร
ได้อันนี้
ทำกระบอกกระดาษ ตรงไปข้างหน้าหน่อย
อืม
ลงจากลิฟต์แล้วเลี้ยวมีทางอ่อนทางออกก่อนก่อน
เฮ้ยไอ้นี่ที่พ่นแล้วต้นเงาเงาแล้วมาเสีย
อร่อยเสียไหม เงินเงินกูเละเทะหมดเลย
พี่ฝ้ายบ๊ายบายหน่อย
เจอแต่ว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ส่วนพี่เดี่ยวค่ะ Amazing เดี่ยว พี่เล็ก
เดี๋ยว ลองดิ
มาดูอันนี้ค่ะ
อะไร
นี่ค่ะ เห็นหน้าค่าตากัน นี่ วี โอ เอส แปดสิบบาท ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แปดสิบ แปดร้อย สูญหายไปตัวนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวนะพาไปดูต้นเล็กๆฝั่งโน้นค่ะ พี่เล็กคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ พี่เดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ ของแท้แน่นอนค่ะทำไมร้านนี้ นะคุณแม่ คุณแม่พี่เดียวอยู่นี่
ชอบ อันนี้เขาเล่นกันอันนี้ผมเลือก จริงๆเขาไม่ค่อยเล่นอันนี้มันเป็นพันธุ์ผสม
ราคาย่อมเยาก็มีนะคะ
เป็น แอล บี เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขาว่าชอบโทนสีประมาณไหน
เดี่ยว ซี ไอ ค่ะ ได้มาแล้ว มาค่ะ กลับมาปิดคลิปกัน ให้ดูค่ะว่าได้อะไรมาที่เห็นตอนช็อตสุดท้ายเมื่อกี้นะ เป็น ยิมด่าง เดมซีไอ <laughs> นี่ค่ะ ด่างนิดๆ จริงๆไม่ได้เป็นไม้ที่แบบว่าราคาสูงหรืออะไรไม้ที่น่าเล่นอะไรอะค่ะ แต่ว่าอยากเอามาเอามาทำ เพิ่มจำนวนเอามาทำขายอะค่ะ ก็เลย ซื้อมาได้มาสองต้น ให้ดูอีกต้นหนึ่ง นี่ มันก็จะเลือกด่างๆ แล้วก็ มีลูกๆเขาเยอะๆ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเขาเริ่มร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาวางวาง ไว้ที่หินภูเขาไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ชำง่ายค่ะ หน่อเขาเด็ดชำง่าย แล้วก็ขยายง่าย โอเคค่ะ แค่นี้ ยังไง ใครอยู่ใกล้ๆก็ตอนนี้ยังมีเวลานะคะ รีบๆไป พรุ่งนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ยิ่งอีกวันหนึ่งงาน ก็พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะกว่านี้นะ อืม วันนี้ก็คนก็เริ่มแน่นนะคะ ช่วงตอนนำมาก็เริ่มแบบมี อ่า เริ่ม อ่า จำกัดคนเข้าแหละ แล้วก็ เริ่มจัดระเบียบให้คนต่อแถวเข้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นาถ่ายมานี่แค่บางส่วนเองนะคะ เราไม่ได้ถ่ายครบทุกร้านเนาะ ก็เพราะว่าบางทีเขาเดินกัน เราก็ต้องเดิน นำหน้าเขาคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ เดินแบบไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเหมือนนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบบางทีบางช็อตนะก็บางร้านก็เยอะแหละที่ไม่ได้ถ่ายค่ะ แต่ไม้สวยๆเยอะค่ะ ไม่ไม่ ดูในนี้ไม่จุใจก็ไปดูด้วยตาตัวเองได้ค่ะ ยังไง วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ